เอ่อ ลองนึกภาพตามกันนะครับ ที่ด่านชายแดนปอยเปต คนไทยเป็นพันๆคนเลย ยืนรออยู่ หวังว่าจะได้ข้ามกลับมาฝั่งไทยกลับบ้าน แต่ว่าประตูด่านฝั่งตรงข้ามเนี่ย ปิดสนิทเลย ครอบครัวที่มารอรับก็ต้องกลับไปแบบมือเปล่า คือภาพนี้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ มันไม่ใช่แค่ข่าวทหารปะทะกัน แต่มันคือวิกฤตที่กระทบชีวิตคนจริง ๆ เลย
ใช่ค่ะ สถานการณ์จริง ๆ มันซับซ้อนกว่าพาดหัวข่าวที่เราเห็นเยอะมาก วันนี้เราเลยจะมาลองค่อยๆ คลี่เอกสารกองใหญ่นี้ดูกันนะคะ มีตั้งแต่แถลงการณ์ของรัฐบาล กองทัพทั้งสองฝั่งเลย ไปจนถึงบทวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง แล้วก็มีเอกสารทางประวัติศาสตร์ด้วย ที่ทำให้เราเห็นว่าความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้มันมีรอยร้าวลึกๆ ซ่อนอยู่
เป้าหมายของเราวันนี้ก็เหมือนกับการต่อจิ๊กซอว์เลยครับ เราจะเอาข้อมูลแต่ละชิ้นแต่ละส่วนมาประติดประต่อกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเรื่องที่ชายแดนมันถึงลุกลามบานปลายได้ขนาดนี้ และอนาคตของความขัดแย้งนี้มันจะไปทางไหนต่อ เรามาเริ่มกันที่จุดที่น่าเป็นห่วงที่สุดก่อนเลยดีกว่าครับ คือชะตากรรมของคนไทยประมาณสักหกถึงเจ็ดพัน คนได้ ที่ติดค้างอยู่ที่ปอยเปต คือจู่ๆทางการกัมพูชาก็สั่งปิดด่าน แบบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้าเลยทำให้คนที่ทำงานหรือว่ามีธุรกิจอยู่ฝั่งนั้น กลับบ้านไม่ได้ เหมือนถูกตัดขาดไปเลย
ค่ะ แล้วจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันดู อืม ไม่ปกติเอามาก ๆ คือเหตุการณ์ในวันที่ สิบสาม ธันวาคมค่ะ ตามบันทึกของสำนักงานประสานชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ย ฝ่ายไทยได้รับแจ้งชัดเจนเลยนะคะ จากเจ้าหน้าที่ฝั่งปอยเปตว่าจะเปิดด่านให้คนไทยกลับได้ช่วงบ่าย ฝั่งไทยนี่คือเตรียมการเต็มที่เลย เอารถบัส สี่สิบ กว่าคันไปรอ มีเจ้าหน้าที่ตมฝ่ายปกครองไปตั้งโต๊ะรอรับกันพร้อมเลยค่ะ
แต่สุดท้ายก็เหมือนโดนหลอกให้รอเตอร์ พอถึงเวลาจริงๆ ฝ่ายไทยก็อำนวยความสะดวกให้คนกัมพูชากลับไปก่อน เกือบร้อยคนได้ แต่พอถึงคิวคนไทยจะได้ข้ามมาบ้าง ประตูกลับไม่เปิด แล้วคำตอบที่ได้กลับมาก็คือ ไม่มีคำสั่ง คือมันไม่ใช่แค่ปิดด่านธรรมดา แต่มันเหมือนการผิดสัญญาซึ่งซึ่งหน้ากันเลย
เหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ ที่กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตีความที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลย ในมุมของฝั่งไทยนะคะ ทั้งกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็กองทัพบก มองตรงกันเลยว่า นี่คือการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอย่างร้ายแรง โดยเฉพาะกติการะหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมือง และสิทธิทางการเมือง หรือ ไอ ซี ซี พี อาร์ ที่เกี่ยวกับเสรีภาพในการเดินทาง และที่สำคัญกว่านั้นคือ อนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ สี่ ค่ะ
อนุสัญญาเจนีวา ปกติเราจะได้ยินชื่อนี้เวลาพูดถึงสงครามใหญ่ ๆ เลยนี่ครับ การเอาเรื่องนี้มาอ้างหมายความว่าเรื่องนี้รุนแรงมาก
รุนแรงมากค่ะ ลองนึกภาพว่าอนุสัญญาเจนีวาเป็นเหมือนกติกาของสงครามที่ทั่วโลกยอมรับ แล้วกฎข้อที่สำคัญที่สุดของมันก็คือ ห้ามยุ่งกับพลเรือน พลเรือนต้องได้รับการคุ้มครองเสมอ การที่ไทยหยิบยกอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่ สี่ ขึ้นมาพูด ก็เหมือนการประกาศบนเวทีโลกว่า สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เนี่ยอาจจะเข้าข่ายอาชญากรรมสงคราม เพราะมันคือการกักกันพลเรือนเอาไว้ในพื้นที่ขัดแย้ง ซึ่งนักวิเคราะห์บางคนมองว่านี่คือการใช้คนไทยเป็นโล่มนุษย์หรือตัวประกันเพื่อต่อรองทางการเมืองค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือยกระดับจากการแค่ทำไม่ถูกไปการก่ออาชญากรรมเลย แล้วฝั่งกัมพูชาล่ะครับ เขาว่ายังไงบ้าง เขาคงไม่ยอมรับง่ายๆ แน่
แน่นอนค่ะ ในแถลงการณ์ของฮุนเซ็นเขาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องการจับตัวประกันอย่างสิ้นเชิงเลย เขาบอกว่านี่เป็นแค่มาตรการชั่วคราว เพื่อความปลอดภัยของพลเรือนจากภาวะการสู้รบ และจำกัดแค่ทางบกเท่านั้น ไม่ได้ปิดประเทศอะไรแบบนั้น
อ่าแล้วเขาเสนอทางออกให้คนไทยที่ติดอยู่ยังไงล่ะครับ
เขาเสนอนะคะว่าถ้าอยากกลับก็ให้ไปขึ้นเครื่องบินที่พนมเปญหรือเสียมราฐ หรือถ้าใครอยู่ใกล้เวียดนามก็ให้เดินทางอ้อมไปเข้าไทยทางนั้นแทน ซึ่ง ในทางทฤษฎีมันก็ดูเหมือนจะมีทางออกให้นะคะ แต่ในทางปฏิบัติล่ะคะสำหรับแรงงานหรือคนที่หาเช้ากินค่ำที่อยู่ติดชายแดน การจะเดินทางหลายร้อยกิโลเมตรไปสนามบิน หรืออ้อมเข้าประเทศอื่นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทั้งในแง่เวลาแล้วก็ค่าใช้จ่าย
มันก็เลยกลายเป็นทางออกที่ไม่มีอยู่จริง สุดท้ายคนก็ต้องหาทางเอาตัวรอดกันเอง จนมีรายงานว่าแค่สองวันมีคนไทยอย่างน้อยร้อยคน ยอมเสี่ยงชีวิตลักลอบข้ามแดนตามช่องทางธรรมชาติ ซึ่งพอข้ามมาได้ก็ต้องมาถูกฝั่งไทยจับอีก ข้อหาลักลอบเข้าเมือง กลายเป็นเรื่องน่าเศร้าซ้ำซ้อนก็ไปอีก
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นสถานการณ์ที่บีบคั้นแล้วก็น่าเห็นใจมากๆจริง ๆ
โอเคครับ เมื่อมีพลเมืองของตัวเองตกอยู่ในความเสี่ยงแบบนี้ รัฐบาลไทยก็คงจะอยู่นิ่งไม่ได้แน่ ๆ นั่นก็นำเรามาสู่สมรภูมิต่อไปที่ไม่ได้ใช้ปืนใหญ่แล้ว แต่เป็นการสู้กันในเวทีโลก สมรภูมิด้านการทูต
ใช่เลยค่ะ และต้องบอกว่านี่คือการเปิดปฏิบัติการทางทูตที่แข็งกร้าวที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยเลยทีเดียว ตอนนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้ว ได้เชิญคณะทูตานุทูตจาก ห้าสิบแปด ประเทศ กับอีกหลายองค์กรระหว่างประเทศรวมแล้ว เจ็ดสิบสาม คน มาฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยค่ะ เพื่อชิงความชอบธรรมในสายตาชาวโลก
โห เหมือนการเปิดศาลโลกย่อมๆ แล้วก็ยื่นฟ้องกัมพูชาให้ทุกคนฟังเลยนะครับ แล้วประเด็นหลักๆ ที่ไทยใช้ในการเล่าเรื่องของฝั่งตัวเองมีอะไรบ้างครับ
มี สี่ ประเด็นหลักๆ ที่เป็นเหมือนหมัดเด็ดเลยค่ะ หมัดแรกคือคำถามที่ว่าใครเริ่มก่อน ไทยไม่ได้พูดลอยๆนะคะ แต่กางไทม์ไลน์ สิบสี่ เหตุการณ์ให้ดูเลยว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายยั่วยุ แล้วก็เปิดฉากยิงก่อนมาตลอด ทั้งการซุ่มยิงการลอบวางทุ่นระเบิดในฝั่งไทย เป็นการสร้างหลักฐานเพื่อบอกว่าเราไม่ใช่ผู้รุกราน แต่เราคือผู้ถูกกระทำ
พอโดนกระทำก่อนก็ต้องตอบโต้ ซึ่งนั่นก็คือหมัดที่สอง
ถูกต้องค่ะ หมัดที่สองคือการสร้างความชอบธรรมให้กับการตอบโต้ของไทย โดยอ้างอิงกฎหมายสูงสุดของโลก อย่างกฎบัตรสหประชาชาติข้อ ห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นเรื่องสิทธิในการป้องกันตนเอง หรือ right to self defense พูดง่ายๆก็คือเป็นกฎที่บอกว่า ถ้ามีคนมาชกคุณก่อน คุณมีสิทธิ์ชกกลับเพื่อป้องกันตัว และไทยก็ย้ำนะคะว่าการชกกลับของเราเนี่ยทำอย่างได้สัดส่วน คือไม่ได้ถล่มมั่วซั่ว แต่มีเป้าหมายจำกัดแค่ทางทหารเท่านั้น และยังทำตามขั้นตอนคือรายงานเรื่องนี้ให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทราบด้วย
ฟังดูแล้วเหมือนพยายามทำทุกอย่างให้ถูกต้องตามตำรากฎหมายระหว่างประเทศเป๊ะๆเลย แล้วหมัดที่สามล่ะครับ
หมัดที่ สาม คือการชี้ให้เห็นถึงผลกระทบต่อมนุษยธรรมที่เกิดจากการกระทำของกัมพูชา ไทยนำเสนอข้อมูลว่าการโจมตีของกัมพูชา ซึ่งมีการใช้อาวุธร้ายแรงอย่างจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงเข้ามาในพื้นที่พลเรือน ทำให้คนไทยใน สี่ จังหวัดชายแดนเกือบ สี่แสน คนต้องอพยพหนีตาย โรงเรียนอีกกว่า หกร้อย แห่งต้องปิด นี่คือการเปลี่ยนจากเรื่องของทหารตีกัน มาเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านที่รังแกประชาชนผู้บริสุทธิ์
และหมัดสุดท้ายก็น่าจะเป็นเรื่องสงครามข่าวสาร
ใช่ค่ะ หมัดสุดท้ายคือการชี้ว่ากัมพูชากำลังโกหกประชาคมโลก มีการปล่อยข่าวปลอมอย่างเป็นระบบเพื่อบิดเบือนว่าไทยเป็นฝ่ายรุกราน การเรียกทูตมาฟังครั้งนี้จึงเป็นการแก้เกมสงครามข่าวสารไปในตัว สรุปยุทธศาสตร์ของไทยก็คือ เราคือเหยื่อ เราตอบโต้อย่างถูกกฎหมาย พวกเขากำลังทำร้ายพลเรือน และพวกเขากำลังโกหก เป็นการเดินเกมการทูตที่รัดกุมมากค่ะ
การตอบโต้ที่ดุเดือดทั้งทางการทหารและการทูตขนาดนี้ทำให้ผมอดสงสัยไม่ได้จริง ๆ ว่าทำไมความสัมพันธ์ของสองประเทศเพื่อนบ้านมันถึงได้เปราะบางขนาดนี้ มันเหมือนมีเชื้อไฟที่พร้อมจะลุกได้ตลอดเวลา แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เรามีอยู่มันพอจะให้คำตอบได้ไหมครับว่า รากของปัญหามันอยู่ตรงไหน
ได้เลยค่ะ และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมาก เพราะมันทำให้เราเห็นว่าบาดแผลทางประวัติศาสตร์มันลึกกว่าที่เราคิดเยอะ ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาเนี่ยมันซับซ้อนมาหลายร้อยปีตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วค่ะ มันมีทั้งช่วงที่เป็นมิตร เป็นศัตรู สลับกันไปมาตลอด ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอำนาจมากกว่าในช่วงนั้นๆ ตอนนั้นเขียนถึงข้าหลวงใหญ่ฝรั่งเศส ในปี พันเก้าร้อยหก หรือพศ สองสี่สี่เก้า
เดี๋ยวนะครับ ปี พันเก้าร้อยหก ในจดหมายนั้นเขียนว่าอะไรครับ
ในจดหมายฉบับนั้น สมเด็จพระศรีสุวัตถิเรียกร้องให้ฝรั่งเศสช่วยยึดดินแดนคืนจากสยาม โดยอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของอาณาจักรขอมโบราณ ซึ่งแผนที่ที่ท่านอ้างถึงเนี่ย มันไม่ได้ครอบคลุมแค่ปราสาทหรือพื้นที่ชายแดนนะคะ แต่มันกินพื้นที่ตั้งแต่เกาะกง จันทบุรี ตราด ไปจนถึงโคราช บุรีรัมย์ สุรินทร์ และที่พีคที่สุดคือ มันไปไกลถึงปากน้ำสมุทรปราการจรดกรุงเทพมหานครเลยค่ะ
อะไรนะครับ ถึงปากน้ำสมุทรปราการเลยเหรอครับ นี่มันไม่ใช่แค่ข้อพิพาทชายแดนแล้ว แต่มันคือมุมมองที่มองว่าดินแดนภาคตะวันออกทั้งหมด รวมถึงปากประตูสู่เมืองหลวงของไทย เคยเป็นของเขา นี่มันเปลี่ยนความเข้าใจของผมไปเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าแผนที่ในใจของผู้นำบางส่วนในอดีตนั้น แตกต่างจากเส้นเขตแดนในปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง และบาดแผลทางประวัติศาสตร์พวกนี้ล่ะค่ะ ที่ถูกปลุกขึ้นมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองอยู่เสมอ เราเลยได้เห็นเหตุการณ์รุนแรงเกิดซ้ำๆ ไม่ว่าจะเป็นการบุกเผาสถานทูตไทยในพนมเปญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หรือการปะทะรุนแรงที่เขาพระวิหารในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มันเป็นรูปแบบที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า
แต่การจะโทษประวัติศาสตร์อย่างเดียวก็อาจจะง่ายไปหน่อย ในปัจจุบันมันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้ความขัดแย้งมันปะทุขึ้นมาอีกครับ
ตรงนี้มีบทวิเคราะห์ที่เฉียบคมมากจากรศ.ดรโอฬาร ทินบางเตียว ท่านชี้ว่าต้นตอที่แท้จริงของปัญหาร่วมสมัยอาจไม่ใช่เรื่องดินแดนหรือประวัติศาสตร์อีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าระบอบฮุนเซ็นค่ะ
น่าสนใจครับ ระบอบฮุนเซ็นนี่มันหมายถึงอะไร ขยายความหน่อยได้ไหมครับ
นี้พึ่งพิงอยู่กับทุนสีเทาหรือทุนผิดกฎหมายจำนวนมหาศาล ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ หรือการฟอกเงิน พูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ บทวิเคราะห์นี้มองว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของรัฐปะทะกับรัฐ แต่เป็นเหมือนการที่ไทยกำลังเผชิญหน้ากับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่ ที่บังเอิญมีประเทศเป็นของตัวเอง
โห ถ้าบทวิเคราะห์นี้เป็นจริง มันก็หมายความว่าการสู้รบที่ชายแดน อาจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องศักดิ์ศรีหรือดินแดน แต่เป็นการปกป้องผลประโยชน์ของธุรกิจผิดกฎหมาย ที่ค้ำจุนระบอบการเมืองทั้งหมดเอาไว้ นี่มันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและอันตรายกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย
ถูกต้องค่ะ มันเปลี่ยนโจทย์จากความขัดแย้งเรื่องเขตแดนไปเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ที่แก้ยากกว่ามาก
พอสถานการณ์มันซับซ้อนและอันตรายขนาดนี้ ก็ไม่แปลกที่จะไปเข้าตาผู้เล่นรายใหญ่ของโลก และดูเหมือนว่าตำรวจโลกอย่างสหรัฐอเมริกา ก็กำลังจะลงมาในสนามนี้ด้วย
ใช่ค่ะ นี่คือตัวแปรสุดท้ายที่อาจจะเปลี่ยนเกมทั้งหมด จากบทวิเคราะห์ของรศ.ดร.ปณิธานวัฒนายากร ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง ชี้ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ส่งสัญญาณชัดเจนแล้วว่าจะเข้ามาแทรกแซง แต่ก็เหมือนจะให้เวลาทั้งสองฝ่ายอีกไม่นานนัก ในการหาทางสงบศึกกันเองก่อนที่เขาจะลงมือ
แล้วถ้าสงบศึกกันเองไม่ได้ การลงมือของสหรัฐจะออกมาในรูปแบบไหนครับ เขามีไพ่ใบไหนในมือที่ใช้กดดันเราได้บ้าง
ดร.ปณิธานวิเคราะห์ว่าสหรัฐมีเครื่องมือที่ทรงพลังมากและจะส่งผลกระทบต่อทั้งสองฝ่ายอย่างรุนแรง สำหรับไทย ไพ่ที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เรื่องภาษี แต่เป็นการระงับการสนับสนุนด้านการทหาร ซึ่งนี่คือจุดเปราะบางที่สุดของเราเลยค่ะ เพราะต้องยอมรับว่ายุทโธปกรณ์ของกองทัพไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบ รถถังหรือระบบอาวุธต่างๆ ล้วนพึ่งพาเทคโนโลยีแล้วก็อะไหล่จากสหรัฐและชาติตะวันตก
นึกภาพตามเลยครับ มันเหมือนกับเรากำลังจะขับรถเข้าสนามแข่ง แต่จู่ๆคนที่ขายอะไหล่ให้เราทุกชิ้นบอกว่า จากนี้ไปฉันไม่ขายให้แล้วนะ รถเราก็วิ่งต่อไม่ได้ ขีดความสามารถในการรบของเราจะลดลงฮวบฮาบเลย
เหลือต่างๆ ที่เคยให้ และที่หนักกว่านั้นคือ อาจจะหันมาสนับสนุนไทยอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเผด็จศึก ซึ่งจะทำให้สถานการณ์บานปลายและควบคุมไม่ได้ กลายเป็นสงครามตัวแทนไปเลย
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเกมวัดใจที่ไม่มีใครอยากเล่นเลยนะครับ แล้วในบทวิเคราะห์มีข้อเสนอทางออกหรือทางลงให้กับประเทศไทยบ้างไหมครับ ในสถานการณ์ที่ถูกบีบแบบนี้
มีค่ะ ดรปณิธานเสนอว่าไทยต้องรีบลงมือทำสองอย่างทันที อย่างแรกคือเร่งสร้างความมั่นคงปลอดภัยตามแนวชายแดนให้ได้โดยเร็วที่สุด และอย่างที่สองซึ่งสำคัญมาก คือการผลักดันให้เกิดการจัดตั้ง เขตกันชนเพื่อสันติภาพและมนุษยธรรม หรือ Humanitarian Demilitarized Zone ขึ้นมาตลอดแนวชายแดน ให้เป็นพื้นที่ปลอดอาวุธหนักและปลอดทหารเชิงรุก ซึ่งแน่นอนว่าการจะทำแบบนี้ได้ต้องอาศัยแรงสนับสนุนจากนานาชาติ และที่สำคัญที่สุด ผู้นำทางการเมืองของไทยต้องส่งสารที่ชัดเจนและหนักแน่นไปยังทั่วโลก ว่าเราต้องการสันติภาพ และพร้อมจะเจรจา
สรุปก็คือตอนนี้ทั้งไทยและกัมพูชา มีเวลาจำกัดมาก ๆ ก่อนที่มหาอำนาจจะเข้ามาแทรกแซง และทำให้ทุกอย่างซับซ้อนไปกว่าเดิม มันคือการแข่งกับเวลาอย่างแท้จริง จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้ มันเหมือนการเดินทางผ่านความขัดแย้งที่ซับซ้อนหลายชั้นมากเลยนะครับ เราเริ่มจากวิกฤตการณ์ของคนไทยที่ติดอยู่ชายแดน ไปสู่การเปิดศึกทั้งการทูตที่ดุเดือด ขุดลึกลงไปก็เจอกับรากเหง้าทางประวัติศาสตร์ที่น่าตกใจ และสุดท้ายก็มาจบที่เงาของมหาอำนาจที่กำลังทาบทับลงมา
ใช่ค่ะ แล้วข้อมูลทั้งหมดที่เราสำรวจกันมา มันนำไปสู่ข้อสรุปที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยค่ะ บทวิเคราะห์ต่างๆ ชี้ไปในทางเดียวกันว่า ความขัดแย้งครั้งนี้อาจเป็นเพียงอาการป่วยที่แสดงออกมาเท่านั้น แต่ตัวเชื้อโรคหรือต้นตอที่แท้จริง คือโครงสร้างทางการเมืองที่พึ่งพิงอยู่กับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ
ซึ่งนั่นก็นำไปสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก
ถูกต้องค่ะ คำถามสำคัญที่ตามมาก็คือ หากการแทรกแซงของมหาอำนาจสามารถบังคับให้การสู้รบยุติลงได้จริง มันก็เป็นเพียงการให้ยาลดไข้เพื่อรักษาตามอาการเท่านั้น แต่ตัวเชื้อโรคที่เป็นต้นตอของปัญหายังคงอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้ถูกกำจัดออกไป แล้วสันติภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นสันติภาพที่ยั่งยืนได้อย่างไร หรือมันจะเป็นแค่การพักรบชั่วคราว เพื่อรอวันที่จะปะทุขึ้นมาใหม่ในอนาคต
และถ้ามองในอีกมุมหนึ่ง ตามที่บทวิเคราะห์ชี้ไว้ว่าการแทรกแซงนี้ อาจเป็นแค่ทางลงที่สวยงาม ช่วยรักษาหน้าให้กับผู้นำทั้งสองฝ่ายที่อาจจะไม่ได้วางแผนทางออกไว้ตั้งแต่แรก มันก็ทิ้งคำถามที่น่ากังวลไว้ให้เราขบคิดต่อนะครับว่า สันติภาพที่เกิดจากการบีบบังคับจากอำนาจภายนอก โดยที่รากของปัญหายังไม่ถูกแก้ไข มันคือสันติภาพที่แท้จริง หรือเป็นแค่ความสงบเงียบก่อนพายุลูกต่อไปจะมาถึงกันแน่